สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการทำน้ำราดติ่มซำนั่นเองนะคะ เป็นน้ำราดที่เหนียวๆที่คุณผู้ชมจะเห็นเวลาที่เราทานติ่มซำจะมีน้ำราดมาด้วยนะคะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันค่ะสำหรับส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ แป้งมัน น้ำซุปไก่นะคะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และสุดท้ายคือน้ำมันงาค่ะ มาถึงขั้นตอนในการทำนะคะ เราก็จะใส่น้ำซุปไก่นะคะ ลงไปในหม้อ ทีนี้ก็ตั้งไว้ให้เดือดเลยนะคะ เดี๋ยวพอน้ำซุปเดือดนะคะ เราก็จะต้องมาทำการปรุงในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำซุปก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาปรุงนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมันงาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ สำหรับตัวน้ำซอสอันนี้นะคะ เราจะไม่ปรุงรสเข้มนะคะ เพราะว่า เวลาเราทำติ่มซำเนี่ยก็จะต้องมีเครื่องปรุงในตัวติ่มซำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำราดเนี่ยทำรสอ่อนไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ คนให้เครื่องปรุงละลายนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องเตรียมน้ำเปล่านะคะ มาผสมกับแป้งมันค่ะ คนนะคะให้ละลาย พอแป้งมันละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะต้องใส่ลงไปในน้ำซุปนะคะ ระหว่างนี้นะคะ อีกมือหนึ่งคอยคนด้วยนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปทีเดียวเนี่ยอาจจะเหนียวข้นเกินไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้น้ำราดแบบนี้นะคะ ลักษณะจะข้นแล้วก็จะต้องไม่ขุ่นด้วยนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ น้ำราดจะต้องมีลักษณะแบบนี้นะคะ ใสนะคะ แล้วก็จะเหนียวข้นนะคะ พอไปราดบนตัวติ่มซำเนี่ย เขาก็จะเกาะบนตัวติ่มซำพอดีนะคะ และสูตรติ่มซำนะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามดูนะคะ สำหรับเมนูนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ